สวัสดีค่ะพี่ขานี่ค่ะพบกับน้องกุ๊กจากร้าน G Big Bike มาพบกับน้องกุ๊กจากร้าน G Big Bike อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่หนึ่งลำเป็นน้องคันนี้เลย CBR 500R นะคะ ปี 2019 นะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะออกรถเพียง 1,900 บาท ผ่อน 3,200 บาท 60 งวดนะคะ น้องเปิดราคาขายอยู่ที่ 119,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะสภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ เลขไมล์คันนี้นะคะพี่ๆขาอยู่ที่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สภาพก็คือใหม่ๆเลยนะคะพี่ขาสีขาวนวลแบบนี้เลย ของแต่งมีอะไรบ้างน้องมีท้ายสั้นให้นะคะ ท้ายเดิมน้องก็มีให้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งนะคะพี่ขาเป็นรถเดิมๆเลยนะคะพี่ขามาดูตัวรถรอบคันกันเลย ยางนะคะพี่ขาทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ วิ่งได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆตำหนิมีตามการใช้งานนะคะ ตัวเครื่องด้านขวาไม่มีตำหนิเลยนะคะ พี่ๆท่อนะคะ เป็นท่อเดิมเลยยางหน้าหลังเราเปลี่ยนให้หมดนะคะ ท้ายเป็นท้ายสั้นนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะพี่ๆไฟเลี้ยวแต่งนะคะ โซ่สเตอร์นะคะพี่ๆใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ตัวเครื่องด้านซ้ายไม่มีตำหนิเลยนะคะพี่ๆค่ะ ตัวสีข้างซ้ายค่อนข้างที่จะสวยเลยค่ะพี่ๆตัวถังนะคะไม่มีรอยบุบนะคะพี่ๆเลขไมล์อยู่ที่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะคะ กุญแจแท้2ดอกค่ะพี่ เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆเจ้าคันนี้ถูกใจพี่ๆไหมคะถ้าถูกใจนะคะเดี๋ยวน้องพามาฟังเสียงเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะคะพี่ๆ ท่อเดิมๆเลยนะคะพี่ถ้าสนใจนะคะเดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างเลยนะคะพี่คะแล้วอย่าลืมทักแชทเข้ามานะคะน้องรอตอบอยู่นะคะวันนี้น้องกุ๊กจากร้าน GB Bike ขอตัวไปแล้วนะคะพี่บ๊ายบายชอง